สวัสดีครับพบกับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่หน้าบ้านนะครับ ทางเข้าบ้านพอดี วันนี้จะรู้จักแนะนำกับ อะไร ต้นเท้ายายม่อมนะครับแล้วแป้งท้าวยายม่อมมาดูกันเลยครับ ว่าเขาต้นเขาเป็นแบบไหนครับ มาดูเลยครับ นี่ครับ เขาเป็นพืชในตระกูลบุกนะครับ ผมมีหัวอยู่ใต้ดินนะครับ ใบเขาเป็นสีเขียวสวยนะครับ ผมเขียวหยก ต้นนี้ยังอ่อนยังเล็กยังเด็กอยู่นะครับ ลำต้นเขาเป็นต้นสีดำ นะครับดำอมแดงนะครับ ผมดำอมเขียวอมแดง นี่ครับ ผมเป็นเหลี่ยมๆนะครับจับดูจะเป็นเหลี่ยมนะครับ ต้นนี้นี่หัวเขาอยู่ใต้ดินครับนี่ ครับ หัวเขาจะอยู่ใต้ดิน อย่างนี้นะครับ นี่ครับ อยู่หน้าบ้านเองครับ สวยนะครับ ผมว่า ผมก็ขุดมาปลูกใส่กระถางอยู่ 3-4 ต้นนะครับ ดอกเขาก็มีนะครับ ดอกเขาก็จะเป็นเหมือนขนยาวๆใช่เหมือนหนวดแมวครับลูกเขาตอนนี้กำลังออกดอกครับ อีกต้นนึงข้างบ้านครับ ตามไปดูครับว่าดอกเขาจะเป็นยังไงนะครับไปครับ นี่ครับ ทุ่งนาครับ ผม แถวข้างบ้านครับนี่ทุ่งนา เสร็จจากด้านนาก็มาถ่ายสมุนไพรต่อครับ ไม่มีอะไร ครับนี่ครับ ตรงไปนิดนึงเป็นสระบ่อเลี้ยงปลานะครับ ข้างบ่อเลี้ยงปลาก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ผม นี่ครับ ดอกของเขาครับ เพิ่งจะแทงยอดช่อดอกขึ้นมานะครับ ผม ดอกเขาจะขึ้นมาจากเถามาจากหัวนะครับนี่ใบ นี่ครับต้นนี้หลายปีนะครับ ผมมันจะแทง ดอกมานี่ครับ เนี่ยเถาเขา ใหญ่อยู่นะผมยังไม่ขุดนะครับ ปล่อยให้เขาเกิดก่อน ผมยังไม่ขุดไปปลูกนะต้นเนี้ยผมเพิ่งเจอ อยู่ข้างบ้านผมนี่เอง นะครับนี่ครับ คุณลองจินตนาการดูว่าเขาอยู่ในกระถางสีขาวระหว่างในห้องรับแขก มันจะสวยขนาดไหนครับ เป็นต้นไม้ที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งแหละผมกำลังสะสมไว้อยู่ นี่ครับ ใบของเขา นี่ช่อดอก เดี๋ยวสรรพคุณไป ข้างหน้านะครับ ผมจะบอกนะครับค่อยเล่าสรรพคุณดูความงามของต้นเขาก่อนใบเขา เขียวเหมือนหยกเลยท่านผู้ชม สวยครับสวย คิดดูว่าใส่ในกระถางสีขาวนะครับแล้วตั้งในห้องรับแขก มันจะสวยขนาดไหนท่านผู้ชม แล้วต้นเขาดูสิเขามีความใบเล็กใบน้อยขึ้นมา แล้วดอกช่อดอกเขานี่ยังไม่บานนะครับ ยังไม่บาน แล้วลูกเขาก็เป็นออกลูกออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ลูกที่ผลของเขาน่ะ สวยครับ สวยจริงๆเนี่ย แหละครับเนี่ยไปดูอีกต้นกันที่ผมปลูกไว้ นี่ครับท่านผู้ชมต้นไม้ที่ผมสะสมไว้ นี่ก็นี่มีบัวสันโดษนะครับ นี่ใบบัวบก แล้วก็พวก ว่านเพชรน้อยครับ และนี่ก็คือ ต้นเท้าเยม่อมต้นเล็กๆของเราที่ผมเอามาใส่ถุงเพาะไว้2ต้น นะครับ อันนี้หนอนใต้อยาก นี่ครับสรรพคุณของเขาก็คือ ถอนพิษไข้ แก้ฝี แล้วก็ตอนนี้เขาเอาไปทำเครื่องสำอางนะครับ เป็นแป้งพอกหน้า ซึ่งดีมาก ซึ่งใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเท้ายายม่อมเป็นเอาหัวมันหัวใต้ดินของมันอะไปบดเป็นแป้งทำขนมอยู่นะครับ ถ้าใครเคยกินขนมจะรู้ว่าแป้งท้าวยายม่อมเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่คือต้นของเขา ผมก็เพิ่งรู้ ครับ นี่คือต้นของเขาที่สองที่ผมเอามาเพาะไว้ ใส่ถุงดำไว้รอให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้า ถ้าเขาฟื้นเราจะส่งลูกค้าครับ นี่ครับสองต้นนี้นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งอยู่ทางนู้นนะครับกำลังแทงช่อดอก ผมเลยไม่อยากยุ่งกับเขา ครับผมนี่ครับต้นไม้ที่ผมสะสมไว้ นี่นะครับ อันนี้นะว่านนางอ้วนน้อยนะครับ นี่ครับดูสิ ดูความสวยของดอกช่อดอกเขานะครับ นี่ครับนี่ครับ ตอนนี้เขากำลังเอาหัวมันนะครับ ไปทำเป็น แป้งลดความอ้วนอยู่นะครับ ซึ่งใครที่พวก สาย healthy เขาจะเน้นกันนะครับ พวกแป้งที่มาจาก เพราะว่าหัวบุกหัวเขาเป็นลดความอ้วนอยู่แล้วเนาะเขาอยู่ในตระกูลบุกนะครับ แต่เขาเอามาเป็นแป้งได้ นี่ครับ ต้นสวย เห็นนี่ต้นเล็กๆเองแต่ออกดอก เราคิดดูนะครับ ถ้าในกระถางเขาจะสวยขนาดไหนเนี่ย นี่ หัวเขา ผมเพิ่งรู้ครับว่านี่คือแป้งท้าวยายม่อมนี่คือต้นเท้ายายม่อม ที่เอาไปทำแป้งนะครับ ที่ผมรู้เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันดำๆแดงๆน้ำตาลยังไงไม่รู้ แต่สวยนะครับ รวมๆแล้วสวย อันนี้ใบเขาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ถ้าใบสมบูรณ์ก็ต้นเมื่อกี้นี้เลย แต่ดอกเขาชัดดีดอกเขาบานครับ ดอกเขาจะเป็นสีออกขาวๆเหลืองๆครับ แต่ลูกของเขาเหลืองนะครับ ใช่ นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงสมุนไพรผมเป็นที่ เก็บมาก็มาพักไว้ที่นี่ก่อนครับนะครับ เนี่ยครับ ที่บ้านแถวบ้านผมเองทำนาอยู่ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ